เราก็เพิ่งขึ้นรถนะคะ เดี๋ยวกำลังจะไปตะลุยพาเหรดค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน Welcome back to WAII SHE VLOGs วันนี้นะคะตื่นเต้นมากเลยได้มางาน Pride นี่ก็แอบมาถ่ายวิดีโอกรุบกริบนะคะกับน้องๆ หน้าตาน่ารักแบบหล่อเลยอ่ะ นี่มีการถือแบบธงด้วยนะ ตอนนี้เราก็พร้อมที่จะไปเดินพาเหรดแล้วนะคะ ไม่ใช่ว่าเดินสิ อันนี้นั่งรถนะคะหวายก็ยังโชคดีที่ได้นั่งรถค่ะ
เป็นไงบ้างคะกับงานวันนี้
สนุกค่ะ ตอนนี้เราก็เพิ่งขึ้นรถนะคะ เดี๋ยวกำลังจะไปตะลุยพาเหรดค่ะ
เจอน้องๆ อาร์ เอส เป็นไงบ้างคะพี่หวาย
ดีค่ะ รู้สึกเหมือนกลับไปอยู่ที่ค่ายนะคะ ตอนนี้รู้สึกเด็กนะคะ เด็กนะคะ เพราะว่าตอนที่อยู่ค่ายก็คือเด็กมาก
นี่น้องๆอยู่นู่น
โอ้อยากจะบอกว่าหล่อมากเลยทุกคนรอติดตามได้เลยนะคะ ได้ข่าวมาว่าน้องๆก็เพิ่งบวงสรวงซีรีส์ด้วยนะคะ เป็นซีรีส์วายนะคะ ก็ติดตามได้เลยค่ะ แซ่บเผ็ดรอแน่นอน
<laughs> พี่หวาย
พร้อมแล้วทุกคน เราก็เริ่มออกเดินทางกันเลยค่ะ วันนี้นะคะหวายก็มากับน้องๆจาก อาร์ เอส Multi X นะคะ นี่ทุกคนคนเยอะมากแอบตื่นเต้นดูหน้าสิ
ขบวนเคลื่อนแล้วตื่นเต้นไหมคะ
ดูบอลลูนดู prop ดูทุกอย่าง Oh my god จัดเต็มมากอย่างที่บอกเป็นครั้งแรกนะคะที่หวายได้มางาน Pride แล้วก็ที่สำคัญหวายเป็น ally ของ แอล จี บี ที คิว ไอ เอ พลัส อยู่แล้วนะคะ ก็จะต้องจัดเต็มแน่นอนนะคะ ที่สำคัญนะคะ อันนี้ก็อย่างที่บอกเป็นวันแรกที่ได้เดิน Pride นะคะ แต่ว่าหวายไม่ได้จะเดินแค่ที่กรุงเทพนะ เดี๋ยวมีไปต่อที่สมุยกันด้วย ไปดูบรรยากาศที่กรุงเทพกันก่อน แล้วเดี๋ยวมาต่อที่สมุยค่ะ
พี่หวายสู้ๆนะจะขึ้นแสดงแล้วตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นค่ะ เป็นงานแรกที่แบบขึ้นเวทีวัน Pride สู้
อ่ะแดนเซอร์เข้ามาหน่อยเร็ว เย้ รอดูโชว์นะคะ
นะคะหวายเองค่ะ อยากจะบอกว่าเมื่อกี้นี้พยายามเต้นเต็มที่แล้วนะคะ แต่ว่ากังวลเรื่องพวงมาก หัวก็ใหญ่มาก ไม่รู้จะใส่สะบัดกันยังไงเลยทีเดียวนะคะ Welcome everyone นะคะ to Pride ขอเสียงอีกรอบได้ไหมคะ Let me hear you scream.
จบได้แล้วหยุดได้แล้วหมดไปแล้วพอได้แล้วเลิกกันแล้วก็รู้ตัว ขอฉันคิดเรื่องอื่นๆใช้ชีวิตแบบส่วนตัวได้ไหม ก็ไม่ต้องรับรู้ฉันเคยรักรักเธอยังไง ก็ไม่ต้องรับรู้ทั้งร้ายฉันร้ายแรงเท่าไร ก็ไม่ต้องรับรู้
ทิ้งฉันแล้วฉันเป็นยังไงรู้ไปก็เท่านั้น
โบกมือให้กล้องหน่อยค่ะ มาหาใครคะวันนี้ เป็นไงบ้างคะวันนี้มาเจอพี่หวาย
ฟิน
ชุดชุดปังไหมคะ
ปังมาก
หรอ ได้ดูตอนเดินขบวน Pride ไหมคะ
สุดยอด
ได้ดูหรือเปล่า
ดู เลย
ไปสมุยด้วยไหมคะเนี่ย
ถึงสมุยแล้วทุกคน นี่พอถึงโรงแรมทางโรงแรมก็มีเอ่อ welcome ceremony ให้ด้วยนะคะ บรรยากาศที่โรงแรมคือสวยมากทุกคนระหว่างไม่ได้มาสมุยเป็นแบบสิบกว่าปีแล้วอะ
ถ้าเกิดเราไม่พวก ปลาเนี่ยเป็นพวก
เดี๋ยวเราเข้ามาดูวิลล่าของเรากันเลยดีกว่า อันนี้ชื่อว่าวิลล่าราตรีนะคะ สวยมากทุกคน นี่ก็เอ่อมีพูลวิลล่าเป็นของตัวเองเลยนะคะ แล้วก็ทางโรงแรมก็น่ารักมากจัดเตรียม bouquet ให้ด้วย แล้วก็อ่าอาหารนะคะกับขนมหวานให้มีไม้ด้วย อันนี้เราก็ make way กันไปที่ parade นะคะ แอบดมยาดมนิดนึงนะคะ เพราะว่าเอ่อตื่นเต้นมากทุกคน แล้วชุดรัดมาก Oh my god ใส่คอร์เซ็ตนะคะ แล้วก็บรรยากาศร้อนมาก อันนี้ก็มาเจอน้องๆทุกคนนะคะ ที่เป็นตัวแทนของทางโรงแรมนะคะ ที่เรามาพักนะคะ นี่เราก็เดินไปเรื่อยๆเลยค่ะ ทักทายกับทุกคนนะคะ แล้วก็ไป stand by นะคะ รอเดินพาเหรดนะคะ ทางทีมงานก็ให้มาพักที่ร้านอาหารนี้นะคะ มา standby กันที่นี่ ได้เจอน้องมิลลีกับทุกคนด้วย Oh my god ดีใจมากเลยที่แบบได้มา reunion นะคะ แล้วดูสิทุกคนดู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 บนถนนคือแบบเป็นพาเหรดจริงจังมากเลยนะคะ มีโชว์ มีแบบคาบาเร่มีทุกอย่างเลย ตื่นเต้นมากเลยนะคะ แอบกระซิบบอกเพื่อนๆที่เมืองนอกนะคะว่าถ้าอยากมา celebrate Pride นะคะ ต้องมา celebrate ที่กรุงเทพและสมุยค่ะ เพราะว่าเป็น vibe ที่แบบ รู้สึกมันจึ้งมากทุกคน เราแบบน้ำตาจะไหลหลายตอนมาก อันนี้ก็แอบมาโพสต์นะคะ สังเกตดูจากตาที่บวมนะคะ ก็คือร้องไห้ไปแล้ว อันนี้แอบเอารูปมาฝากนะคะ
มามีมาขึ้นหน้า พี่หวาย
พี่หวายหวายฮะ
นี่ทุกคนเราเจอแอลลี่ด้วยกับแก๊งฮิวหวีนะคะ แต่แบบคนเยอะมากเลยอดคุยกันนี่เอารูปมาฝากอีกนะ
สวัสดีครับ
เสร็จงานแล้วนะคะ ก็ขออยู่ต่ออีกแป๊บหนึ่งละกันอีกแค่วันเดียว อันนี้ที่โรงแรมนะคะ เราก็ออกมานั่งเล่นที่บีชนะคะ แล้วก็เอ่ออยู่ที่วิลล่านะคะ
กำลังเดินทางกลับกรุงเทพค่ะ อากาศดีมาก
อยากจะบอกว่าดีใจมากเลยที่ได้ร่วมงาน Pride นะคะ อย่างที่ทุกคนคงจะทราบกันหวายก็เป็น ally ของ แอล จี บี ที คิว ไอ เอ ตั้งแต่แบบสมัยนู่นเลยตั้งแต่ยังเป็นเด็กอยู่เลยนะคะ ก็หวังว่าทุกคนคงจะชอบ vlog วันนี้ ยังไงอย่าลืมกดติดตาม กด subscribe กดกระดิ่ง และอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ Comment down below ว่าอยากดู vlog อะไรอีกแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันรอบหน้าค่ะ Bye!